สวัสดีค่ะ ชื่อใส่หลงป้องลานะคะ เรียกสั้นๆว่าซูเจินนะคะ ซูเจินเจอธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ จากการแนะนำจากเพื่อนร่วมงานที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ เชิญให้ซูเจินมาที่คฤหาสน์แห่งนี้นะคะ ซูเจินก็ได้เข้ามา แล้วก็มานั่งฟังแผนนะคะ ซูเจินก็มีความประทับใจในแผนธุรกิจนะคะ แล้วตัดสินใจในวันแรกที่ฟังแผนธุรกิจนะคะ เลือกแพ็กเกจที่ใหญ่ที่สุดนะคะของบริษัท Top Up Tourist นะคะ แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลในวันเดียวกันเลยนะคะ ได้เจอท่านประธานนะคะบอสของเรานะคะ คุณสรวัตรไพศาลสรวัตรเป็นคนที่บรรยายธุรกิจให้ฟังในวันแรกนะคะ และสุเจินตัดสินใจมีความเชื่อในวันแรกนะคะ ว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทุกคนตามหามาทั้งชีวิตรวมทั้งสุเจินด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดนะคะ แล้วก็มีรายได้แบบเรียลไทม์นะคะ สุเจินก็มีความเชื่อใน สาม สิ่งเลยก็คือเชื่อในบริษัทนะคะ ที่บริษัทเรามีประสบการณ์ถึง แปด ปีนะคะ แล้วก็เชื่อในประสบการณ์ของท่านประธานของเรานะคะ ที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในธุรกิจนี้นะคะ แล้วสุเจินก็เชื่ออีกเชื่อหนึ่งก็คือสุเจินเชื่อในความสามารถของตัวเองเลยนะคะ ว่าสุเองสามารถที่จะแบ่งปันนะคะ อาชีพนี้ไปสู่ผู้คนนะคะ คนไทยของเราทั่วประเทศให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สุเจินลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ใช้ระยะเวลาเพียง สี่ เดือนนะคะ สุเจินก็ขึ้นมาตำแหน่งสูงนะคะ ก็คือตำแหน่งเพอนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนนะคะ มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะคะ ติดต่อกันทั้งหมด สี่ เดือนแล้วนะคะ แล้วก็สุเจินก็มีเป้าหมายนะคะ คือสูงสุดเลยก็คือตำแหน่ง Black Diamond นะคะ สุเจินเชื่อตัวเองว่าตัวเองทำได้นะคะ สุเจินต้องขอนะคะขอบคุณ upline นะคะ คนที่แนะนำสุเจินมาก็คือโค้ชอ้วนนะคะ และก็ขอบคุณแบบอย่างที่ดีของความสำเร็จนะคะ ก็คือโค้ชจัมโบ้นะคะ แล้วก็โค้ชพี่หมูนะคะ ที่เป็นแบบอย่างของความสำเร็จให้สุเจินเดินตามนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ สุเจินก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังมองหาโอกาสมองหาธุรกิจนะคะ ที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองและครอบครัวนะคะ สุเจินทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะ